สวัสดีครับขวัญใจชาวสวนวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะ ทีมชาติไทยก็จะเตะ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โซนเอเชียนะครับกรุ๊ป C แมตช์แรก เจอกับทีมชาติจีน ฟังแล้วมันก็ดูน่ากลัวนะว่า เราจะสู้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ งั้นวันเนี้ย เรามารู้จักทีมชาติจีนกันว่าเขามีดี เขามีผู้เล่นอะไรยังไงบ้างนะครับไป ทีมชาติไทยเนี่ยอยู่สาย C ร่วมกับจีน สิงคโปร์แล้วก็เกาหลีใต้นะครับ ซึ่งแมตช์แรกเนี่ยเราจะเจอจีน ผู้เล่นส่วนใหญ่ เล่นอยู่ในลีกตัวเองนะครับ อายุเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 28.52 ปี ผู้เล่นที่ อายุ เยอะที่สุดของจีนก็คือถันหลงครับ เป็นผู้เล่นในตำแหน่งปีกขวา แต่ว่าเป็นตัวสำรองนะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ อายุ 35 ติดทีมชาติมา 13 แมตช์ยิงไป 2 ประตูนะครับ หลักๆเนี่ยถันหลงจะ ค้าแข้งอยู่ในอเมริกานะครับ สโมสรที่เคยเล่นมาก็ถ้าดังๆที่เราน่าจะรู้จักก็อย่างออร์แลนโดซิตี้ อาริโซนายูไนเต็ด ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ย้ายกลับมาในบ้านเกิดมาอยู่กับช่างชุนย่าไถ่ผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดก็คือเจียงเชิงหลงอายุ 22 ปีนะครับ เจียงเชิงหลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกับสโมสรเซี่ยงไฮ้เชินหัว ติดทีมชาติมาแล้ว 2 นัด ก็เรียกว่าหน้าใหม่กำลังขึ้นมาเลย ผู้เล่นที่ค่าตัวแพงที่สุดก็คืออูเหลยนะครับค่าตัว 2 ล้านยูโร เล่นให้กับสโมสรเอสปันยอนใน ลีกา2สเปนมาด้วยนะ น่าจะเป็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นความหวังที่สุดของทีมชาติจีนชุดนี้นะครับ อายุ 31 นะเล่นในตำแหน่งปีกขวา แผนการเล่นที่จีนจะใช้บ่อยๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแผนเซนเตอร์3วิงแบ็กนะครับไม่ว่าจะเป็น 3-4-3 3-5-1 ส่วนใหญ่จะเน้นเกมรับเป็นหลัก เน้นริมเส้นเป็นหลัก เป็นบอลโยนเข้าทำจากด้านข้าง อันดับโลกของจีนตอนนี้อยู่ที่ 79 นะครับ ถ้าในมุมมองผมถามว่าจีนกับไทยเนี่ยโอกาสเป็นยังไง ผมมองว่าสูสีนะ จีนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแล้วครับ อาจจะมีขี่ข่มๆไทยอยู่บ้างแหละ มีโอกาสที่ไทยจะชนะในบ้านตัวเองได้ ถ้าเราวันนั้นเราเล่นดีได้ประตูไว นักเตะตัวหลักไม่มีเจ็บเลย มีโอกาสที่ไทยเนี่ย จะปิดเกมเก็บ 3 แต้มแรกจากจีนได้เลย ผมว่าอย่างแย่สุดก็แค่เสมอ อาทิตย์หน้าวันพฤหัสวันที่ 16 พฤศจิกไปรอลุ้นกันอีกทีวันนั้นแล้วกันว่า ผู้เล่นตัวหลักของไทยเนี่ย จะมีเจ็บบ้างไหม ถ้าไม่เจ็บเลย แล้วผู้เล่นชุดฟูลเซตเลยเนี่ย ผมว่าเราลุ้น 3 แต้มจากแมตช์แรกได้ไม่ยาก